สวัสดีค่ะ วันนี้หลังจากที่เราทาสีห้องเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูว่าเป็นยังไงบ้างนี่ แต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่เนียนนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่า สีที่เราซื้อมามันกระป๋องเล็ก แล้วสีมันก็หมด มันก็เลยทำให้แบบ มันไม่ไม่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ว่าภาพโดยรวม ถ้าคลิปเก่าอ่ะ จะดูว่าภาพคือมันดูดีขึ้น เห็นปะ เนี่ย ตรงเนี้ยเราเราพอดีตรงเนี้ยมันเป็นเยอะไงก็เลยทาสีเยอะ เห็นไหม มันเลยทาสีเยอะหน่อย แต่ถามว่ามีไหม คือยังมีจุดอยู่ โอ้ยังมีจุดอยู่นะ ที่ถามว่าทำไมถึงมีจุดอยู่ อาจจะเพราะว่าหนึ่งคือ ตอนที่เราทาสีอะเราไม่ได้ล้าง ที่เขาบอกว่าต้องล้างไอ้พวกเศษออกคือ เราไม่ได้ล้างออกไง เราใช้วิธีการทาทับ พอทาทับมันจะนูน พอนูนมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาสีมาทาใหม่ ก็คือใช้วิธีการทาทับเหมือนเดิม เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ แต่ว่าถ้าโดยรวมถามว่า ให้สิบคะแนนเนี่ย มันดูดีขึ้น เหมือนเหมือนคนหน้าขาวแล้วมีจุดฝ้า มีจุดกระบนใบหน้า เออ ใช่ใช่เนี่ย มันแตกได้ไง เพราะว่า มันนูนเนี่ย เราไม่เราเราไม่เอาของเดิมออกไง คือเราวิธีทาทับเลย อันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะ ที่เราทาทับเลยคือ มันเหมือนกับ เหมือนคนไม่ได้ล้างหน้าแล้วทาแป้งทับอะ มันก็จะเป็นสิว ที่ชัดเจนในลักษณะนี้ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อสี มาทากันอีกรอบหนึ่ง นะ เพื่อมาทาทับ หรือว่าจะขูดอันเก่าออกแล้วก็ทาทับ กันอีกทีหนึ่งนะ เท่านี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดี